สวัสดีครับวันนี้เรามีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย จากเว็บไซต์กระทรวงยุติธรรมนะครับก็เป็นกฎหมายน่ารู้กฎหมายเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะครับเป็นบทความตอนที่360ของเว็บไซต์นี้แล้วนะครับผมก็ว่าด้วยเรื่องของหากเป็นชู้รู้ไหมว่าถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะ ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับผมโดย เนื้อความของบทความนะครับก็จะกล่าวไว้ว่าประเด็นเรื่องการคบชู้ไม่ว่าในฝ่ายหญิงหรือชายนะครับสามารถฟ้องร้องเรียกค่าทดแทน หรือที่เรียกกันว่าค่าเสียหายได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1523 นะแต่หลักสำคัญคือหญิงและชายจะต้องจดทะเบียนสมรสกันเสียก่อนนะครับและหากศาลพิพากษาให้หย่ากันเพราะเหตุตามมาตรา 1516 วงเล็บ 1 นะครับสามีหรือภริยาอุปการะเลี้ยงดู หรือยกย่องผู้อื่น ฉันภริยาหรือสามีเป็นชู้หรือมีชู้หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิน เรื่องนี้เป็นคดีแพ่งเกี่ยวกับครอบครัว ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลเยาวชนและครอบครัวไม่สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิด ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนในทางอาญานะครับ ยกเว้นแต่พบว่าอีกฝ่ายหนึ่งจดทะเบียนสมรสซ้อนแล้วแต่กรณีและคดีนี้มีอายุความในการดำเนินคดีกับชายชู้ หรือเมียน้อยต้องฟ้องภายใน1ปี นับแต่วันผู้กล่าวอ้างรู้นะครับ หรือควรรู้ความจริงเกี่ยวกับการมีชู้หรือการล่วงเกินภริยาในทำนอง ชู้สาวตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1529 นะครับ กฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าภริยาจะต้อง จะเรียกค่าทดแทนจากผู้หญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผย เพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาว ก็ได้จะต้องเป็นกรณีหญิงชู้หรือภริยาน้อยแสดงตนโดยเปิดเผยว่าตนเป็นหญิงชู้หรือภริยาน้อยของสามี เช่นมีการพาไปออกงานพาไปแนะนำให้ญาติพี่น้องหรือคนที่ทำงานรู้ว่าเป็นแฟนกัน หรือไปอยู่บ้านเดียวกันหรือมีบุตรด้วยกันและให้บุตรใช้นามสกุลสามีนะครับ กฎหมายกำหนดเกณฑ์ไว้ว่าสามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ เมื่อกี้เป็นเรื่องของว่าผู้หญิง จะเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้หญิงอีกคนนึงได้กรณีแบบเมื่อสักครู่นะครับคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผู้ชายจะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ จากผู้ที่ล่วงเกินภริยาในทางชู้สาวได้ก็ต่อเมื่อ อธิบายตามนี้โดยสรุปว่า เพียงชายชู้มีพฤติกรรมล่วงเกินภริยาในทางชู้สาวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เกิด สิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนนะครับโดยการล่วงเกินในทางชู้สาวนั้นไม่จำเป็นต้องถึงขั้น มีเพศสัมพันธ์กันเพียงแต่จับมือ เพียงแต่จับเนื้อต้องตัวกันในลักษณะที่ไม่เป็นไปตามศีลธรรมหรือในทำนองคองธรรมในทางเพศเช่นหอมแก้มกอดจูบ หรือนอนกอดกันก็ถือว่าเป็นการล่วงเกินในทำนองชู้สาวแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นเคสที่ผู้ชายสามารถ ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ชายอีกคนหนึ่งได้ก็ไม่ถึงกับแค่กอดจูบ อะไรประมาณนี้ก็เรียกร้องได้แล้วนะ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะร้องสามีจะร้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเขาแบบคบกันแบบเปิดเผยนะ หรือแสดงตนชัดเจนนะครับคดีความ สรุปแล้วท้ายนะครับคดีความเกี่ยวกับ ชู้สาวลักลอบคบซ้อนกันหากจะ เอาความดำเนินคดี ต้องตั้งทนายฟ้องคดีแพ่งดังนั้นการที่สามีภรรยานอกใจคบชู้จึงไม่มีเหตุจำเป็นต้องมาแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันเว้นเสียแต่การตบตีทะเลาะวิวาทกันเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 วงเล็บ 1 แล้วก็มาตรา 1523 แล้วก็มาตรา 1529 นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ กรณีที่มีชู้นะครับ นะถ้ามีชู้กันเฉยๆ ฟ้องแพ่งไม่ต้องไปแจ้งความนะครับแต่ว่าถ้าทะเลาะตบตีกันเนี่ยก็ไปแจ้งความเนาะ เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับเจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ